เปลี่ยนแต้มที่3ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเบ็ดสิฮะเดี๋ยวเฝ้า
ซักเกอร์ตัวที่2แต้มแรกครับของน้องเอิร์ธ
ต้องรีบเอาลงนะทีนี้แสดงว่า
โอ้
ปลามันมาแล้วต้องรีบเอาลง
ยแต้มสอง ของพ่อนครับ อุ้ยอู้ลุดลุดโอ้ยใครมันโดดไปพุ่น ผลงานมาได้รอบค้ำพี่น้องมาเนี่ยเอ้ยเกือบบ่ได้ครับเกือบกินแห้ว ฝนตกตะตี4ตี5พุ่นครับ4 โมงแรงจึงมาเริ่มได้ปลาครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมพามาตกปลาคลองประเวศบุรีรมย์นะครับเนาะ ฝั่งตรงข้ามครับ เทคโนลาดกระบังนะครับคณะสถาปัตย์ครับ มื้อนี้น้ำลายแห้งครับเบิ่งผักตบ พูนหมู่เขาเจ้าซุ่มหนึ่งเขาเจ้าจุมุมฟังทั้ง คณะเกษตรครับ หมองผมตกนี่เป็น ซอยส่วนบุคคลนะครับเนาะ แต่ผมมาตกได้ผมพักอยู่ในนี่นะครับผมพักอยู่ในตึกที่เจ้าของ ดินที่ผมอยู่นี่แหละครับสุดท้ายคลอง เอาเบ็ดมาหลายขั้นแน่อยู่ครับเทิงขั้นไม้ไผ่ทุ่นโฟมซิ่งหลิว2ขั้นนะครับเนาะ แล้วก็ เบ็ดนาดินขั้นหนึ่งครับนี่ขั้นนาดินครับ เหมือนเป็นครึมๆเมื่อเช้าฝนตกครับตั้งแต่ตี4ตี5แล้วตอนนี้ กำลังจะ11 โมงแล้วครับ 10:50แล้วครับเขาก็ได้ลงเงีย สุดแรกครับผม ครับสำหรับใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้พ่อนกำลังหาที่นั่งอยู่ครับ พ่อยังบนลงเงียอยู่ผมลงแล้วแล้วผมก็เลยเปิดคลิปครับพี่น้อง นี่แหละแวกปลานี่แหละให้มันเข้ามานี่มันช่วงนี้ ฝนตกดีครับผักตบกันหลายผักบุ้งก็งาม นี่ทุนโฟม เนี่ยที่ผมใส่ก็เป็นไผ่เขียวนะครับของจินดามณีนะครับ ผมใส่ไผ่เขียวกับให้เกียรติครับ สองอย่าง นาดินผมใส่ให้เกียรติครับ จินดามณีให้กันครับ มีอาการครับมีอาการ เดี๋ยว เบิ่งขั้นนี้ก่อน นี่ครับ เห็นบ่สายเพิ่นเยอะ สายลงขัง ผมเลือกเดือลงไปกลางคลองมันครับ แต้มแรกมากนะครับปลาตะเพียนได้ครับพี่น้อง แต้มแรกปลาตะเพียนครับ หอดฟังเรียบร้อย ผ่านไปชั่วโมงกว่าพุ่นครับตัวแรกจังมา ปลาตะเพียนครับ ตามล่าแต้มสองกันต่อไปครับ ตามหาแต้มต่อไปครับพี่น้อง ผ่านไปหลายชั่วโมงแห้งครับ จากตัวแรก ตามหาตัวที่สองยังบ่ทันพออยู่ แดดเริ่มออกแล้วครับ ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว แต้มสองยังบ่ทันมา แต่ก็ดีแต่แดดมันออกครับ ตอนนี้ ปลาแบบหลายครับบางทีลอยอยู่น้ำมันนี่เต็มหนึ่ง เหมือนปลานี่แม่ใหญ่ๆเดี๋ยวมันก็ลงไปแล้วมั้ง
อืมตะเพียนด้วยเห็นผีภูเขาน่ะเอ้ยมันอันสะท้อนแสงใส่
แต้มที่สองมาตอนบ่าย2 โมงครับพี่น้องโอ้ ถิ่มปุ๊บวัดปั๊บเลย ตะเพียนแต้มที่สอง ลงไปแล้ว ก็ได้สองตัวครับโอ้ แสดงว่าปลาเขาก็สิเริ่ม มาตามต่อแต้มต่อไปครับ เปลี่ยนแต้มที่สามครับพี่น้อง โอ้โทษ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 เหยียบ เพียน โอ้ใส่งามไปต้นใหญ่กว่าหมู่เลย ไป ลงไปอยู่กับหมูเด้อสามตัวแล้วครับพี่น้องสามแต้มแล้ว อีกแต้มนี่เป็นปลานิ่นครับ แต้มสี่เป็นปลานิ่นปลาเริ่มเข้าแล้ว แต้มสี่เป็นปลานิ่น
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเบ็ดสิฮะเดี๋ยวเฝ้า
ซักเกอร์ตัวที่สอง
เหลือใจเจ้า
ป้อนเอาขึ้นน้ำนองเนี่ย
เดี๋ยวเฝ้า
ไผได้ปลายังกินปลานั่นเด้อที่เว้ากันไว้
ปล่อยพี่ปล่อยมาหาไงแต่เจ้าเนี่ยผม นับมาจับจับ
มานี่
เอา อือ ไปจับเอาเด้อ ไปจับเอาเด้อ เออเบ็ดโกงผงลง
รุดล่ะ
บ่ยังหลุด
รุด
มันรุด มันเข้าไปไต่ขอน
มันกอแล้ว หมากเบ็ดกอแล้วรุดแล้วครับ พี่น้องครับตอนนี้จะ4 โมงแล้วครับ ถึงขั้นได้ออยอยู่ด้วยนี่ <laughs> ได้เอาล่อเลย เขาก็ได้ปลา4 ตัวนะครับ ปลาตะเพียน3 ตัวปลานิ่นตัวหนึ่ง ตอนนี้น้ำกัน4 คน อยู่น้ำกัน4 คนแต่ว่า บ่ทันได้ปลาอยู่3หมดเลย
ปลายังตัวใหญ่ลอยลง
เบิ่งปลาโอ้ยตัวแม่นปลาลอยเต็มน้ำนะครับแต่มันบ่ลงกิน มันเฮาก็แดดวังบ่าย 2เนาะ ก่อนหน้านี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งผมวัด 3-4 เทื่อแล้วบ่เกาะ หมู่เขาเจ้าก็ยังอยู่พุ่นจักได้บ่ได้ครับพู้นเห็นบ่ยืนอยู่พุ่น พุ่นเสื้อขาวๆพุ่น โอ้ยปลาหยกทุ่นข้าเบิ่งแต่หมู่เขาเจ้า เอ้ยขึ้นมา3 ขอพุ่นแหละ ทำไม โอ้ยเฮาก็ง่วงหนีได้ว่าหั่นครับเฮาก็ถิ่มเหยื่อลงไปได้ 2-3 นาที โอ้มันยกขึ้นบักหลายขอหั่น
โอ้สเกิร์บ่อนบ่อนอยู่ใกล้ๆเอิ้น
เอิร์ธซักเกอร์
ไอ้ผลงานก็ยังอยู่ซ้ำเก่าครับ ตะเพียน3 ตัวปัดโอ้ยก็จะแม่นจะออกมาเนาะ เปิดโซ่ซื่อๆตะเพียน3 ตัวปลานิ่นตัวหนึ่งครับมันอยากออกมาข้างนอกเลย เอาปิดไว้ซะสั่น4 โมงแลงแล้วครับตอนนี้ โอ้ยยังเงียบๆมื้อนี้ฝนตกแต่เช้าครับ มันก็เลยเงียบคือ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี่ อาจจะบ่ได้ปลาหลายแต่ว่ากันลาบพอดีได้
เอิร์ธเหมือน เอิร์ธมันเลย
เติบหนึ่งอยู่ดอกครับนี่
เหมือนปลามันลึกๆๆๆเดี๋ยวลอง เผื่อมันดึง
ปลานั่นลอยแบบหลายเด้อครับโอ้ย ปลานั่นลอยแบบหลายเด้อครับน้ำมันอยู่น้ำเสาไฟนั่นหลายอีหลี
มันจะเล่นของเอิร์ธ นี่ก็ของละจะเล่น
ลากจนแล่นคือบ่ขึ้นมาเบิ่งแหน่
สักคือ
ใช้ขนมปัง
ต้องฟังไม่นอน
มันก็เหมือนกูเบิด เอ้า
ของพ่อนนี่เป็น ขั้นไม้ไผ่ครับ ใส่ทุ่นโฟม ดึงโฟมลงไปในเรื่องโฟมมันหลุด
เป็นเรียนเลย
ข้างหมวกเบิ่งแต่ของน้องทุนไปโอ้คันมันดึงท่านมาหันกับไข่อยู่
เห็นของเอิญมันสิงตึ๊ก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 
ครับลุ้นกันต่อไปครับ4 โมง เอาจัก5 โมงนี่แหละเหมือนอีกชั่วโมงหนึ่ง เบิ่งว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่เด้อครับพี่น้องครับ แต้มแรกครับของน้องเอิร์ด
ต้องรีบเอาลงนะทีนี้แสดงว่า
โอ
ปลามัน้มาแล้วต้องรีบเอาลง ต้องเอาลงให้ที่เดิม
มาตอน 4 โมงกว่า ขั้นไม้ไผ่
เอา
ใส่นั่งใส่ซ้ำใด
สำคัญครับ อุ้ยนี่ดิ
โอเคไป
ว้ายได้ปลาไม่ใช่ปลาจักเกอร์นะ
ตะเพียนครับตะเพียน
นะ
นะครับลงมุมนี่แหละลงเบิดมือจนค่ำ ตั้งแต่5 โมงเช้าจน4
แต่ว่า
โมงครึ่งครับเขาก็สิกินครับโอ้ย
ก็สำเร็จได้ล่ะ
มันขึ้นอยู่น้ำความอดทน <laughs> โอ้ย
โอ้โหใส่พอดีงามเลย
เอาครับเอาปลาตะเพียนมาอีกแล้ว
เอ้มันมีแต่ปลาตะเพียนนะ
ปลานิ่นมันเขาก็กินเงียเห็นอันตัวเดียวหนึ่ง
เอาลงที่เดิมไม้เดิมเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็อะไรนะถ้ามันมีเพื่อนนะ
อยู่ฟังครับอยู่ฟังอยู่มุมนี่ มุมทางนี้บ่ทันมีหยังอยู่ครับนี่ผู้โพมทางนี้
ไม่ได้โดดน้ำแล้วนะ
ไม่ได้โดดน้ำแล้วผมว่า
ไม่ได้โดดน้ำแล้วนะ
ผู้ใดบ่ได้โดดน้ำเด้อนี่แหละจุ่มนี่แหละครับนี่ มันไปยังไงทุ่นมันไหลเหรอ
มันสอดใช่ใช่
บรรยากาศค่ำๆครับพี่น้อง ถ่ายข้อง4 โมงครึ่ง ปลาเงียบครับมื้อนี้ปลาเงียบ เบิ่งเหลียข้าวก็สิพากันขึ้นเมื่อแล้วล่ะครับนี่ แต่มันหันเขาก็เริ่มสิมีปลาเริ่มกินเหยื่อจักเล็กจักน้อยครับก็เลย นั่งเบิ่งอีกก่อนพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วพุ่นฟังทั้งพุ่น พระโขนง เบิดขนมปังแผ่นนี่คือสิเศร้าแล้วล่ะครับ แต้มล่าสุดวังหันน้องได้นะครับน้องเอิร์ธ ปลาตะเพียนครับมื้อนี้ปลานิ่น ลอยเต็มหน้าน้ำแต่ว่าก็เห็นติดเบ็ดตัวเดียวครับได้ขึ้นมา ช่วงเช้าๆผมก็ได้ซักเกอร์ตัวหนึ่ง แล้วก็ เอาขึ้นมาห่อนนี่ตัวหนึ่งครับแต่ว่าบ่ขึ้นน้ำนะแต่ว่าตัวเอาขึ้นน้ำได้ตัวเดียวอันซักเกอร์ ผักตบกันลอยมามันค่ำแล้ว อยู่จนค่ำแล้วพี่น้องบัดนี้ ผายังตอดอยู่ครับก็เลยบ่ทันอยากขึ้นเมื่อ มันกลางเว้นมันบ่ตอดเนาะ แต่ว่าวัด 4-5 เทื่อแล้วบ่กอปากมันวังหันเทื่อล่าสุดวังหันกออยู่แต่ว่าบ่อยู่ขึ้นเกือบขึ้นมา 5:30แล้วครับ ปลาก็ยังได้ซ้ำเก่าปลาตะเพียน4ตัวปลานิ่นตัวหนึ่งเนาะ มันก็ยังตอดห่างๆครับ เสียดายส่วนสิได้มาก็เลยยังนั่งต่ออยู่ครับ ค่ำแห้งแล้ว หมู่เพิ่นนะพุ่นก็ยังบ่ทันไปไสอยู่ครับพูน แสดงว่าปลาก็สิคือกันนั่นแหล้วเนาะครับเนาะคลองเดียวกัน <laughs> ปลาเฮาก็สิกินเขาเจ้าก็เลยสิบ่ทันลุกคือ โอ้โยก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 พ่อนโยกโยกโอ้ ขั้นนั้นวัดเหล่นนี่ซื่อแต่เบิ่งจง ยังบ่ได้หยังอยู่ครับขั้นสม
ไปสิ
ขั้นสมเขาเจ้า มาวัดเหล่นนี่ซื่อ
ไม่อาหารปลา เจ้าเอ้ยโม
พ่อนเอาเบ็ดโตออก เดี๋ยวจังใดมันตอกแล้ว โอ้ย บ่ทันครับ
ก็มาตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้หาย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเขาว่าเบิ่งมื้อนี้ถึงสิบ่ได้ปลาหลายก็ได้ พอได้กินแล้วอยู่ดอกครับพอได้ลาบ เพียน4-5ตัวคันแม่นลาบยังบ่ฮู้อยู่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังดีมื้ออื่น ตอนนี้เก็บเบ็ดไป2คันแล้วครับ ยังซ้ำนี่แหละ
เอา
ปลาดึงบ่มันคือข้างแนวนั้น อาจจะข้างหัวปลา <laughs> โอ
ที่บางครั้งเหอะอีหลีมันเหอะเนาะ
้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเงียก่อนครับ ช่วงค่ำตรงมันเปลี่ยนดู 2-3 นาทีบดดึงผมเปลี่ยนเลยครับ โอ้พ่อนได้ปลายี่สกครับตอนค่ำยี่สกหน่อย เอาเร็วๆ
ใส่เตะ
ก็ถือท้องบ่
ก็ถือท้องมัน
ตัวแรกของพ่อนวันสิได้โดดน้ำครับ
โอ้ ยบ่ได้โดดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
ยี่สกหน่อยครับพี่น้องเอ้ยมาตอน5:30เกือบ6 โมงเลยเนี่ย
ย่างหน่อยกับ
ก่อท้อง นับอยู่บ่หรือมันก่อท้อง
เอาถือว่าเป็นแต้มคือกัน
ใส่มาไกลๆดู
<laughs> ใส่แตกเลย
ก่อท้องมัน
ยี่สบบ่นี่
ว้าครับครับครับเอากี่ซบครับยี่ซบ
โอ้บ่ได้โดดน้ำเว้ย
ได้คู่คนครับได้ปลาคู่คนฟ้อนได้ผู้สุดท้าย เว้ากันผู้ใดบ่ได้โดนน้ำ
แก้ว
น้องเอิดมามือแรกก็ได้ครับน้องอยู่หลาน ยังแตะมืดผู้เดียว
เมื่อแต่อยู่ในสักคือ
โอ้ ปลาเริ่มเข่าค่ำมีหลีครับ เฮ็ดจังซี่ก็ได้เมื่อมืดแล้วข่อย
เปลี่ยน
ขึ้นห้อง
ไม่เอาเฉพาะตัวน้ำออก
เก็บลมแล้วครับน้องฮะ ผม เนี่ยมึงจะน้องเก็บลมปลายกทุนผมไหม
โอ้โห
โอ้ยเต็มสอง
โอ้โหโอ้โห
ของพ่อนครับ
โอ้โห
โอ้ยอู้ลุดลุดโอ้ยใครมันโดดไปพุ่น
เอาไหมเอาไหม เอาไหม เด็ดมือสิอันนี้ลง
บ่ล่มดอก
ใช่ล่ะ
นั่นเดี๋ยวอยู่ตีนตัวนึงโอ้ย ฝ่าวแห้งครับฝ่าวแห้ง
มันก่อบ่อนนั่นพวกเอ็ดมันจะลงไป
เบียดเขาก็ถิ่มบางหันพ่อนผม ก็เขาก็ถิ่มเหมือนกัน
เอ็ดมันถิ่มลงไปนั่นน่ะหนูเลยวัดขึ้นมา
นี่อู้ยกัวปากได้แต่ว่าหลุดครับบัดนี้โอ้ยยังวะ คำมาสาวยาวๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้มา เริ่มกดถ่ายคลิป คักช่วงค่ำนี่แหละครับ ข้างบ่เป็นปลาคาบบ่นั่นของพ่อนนะ 5:45แล้วครับเดี๋ยวนี้ ปลามากินตอนค่ำฝนมันตกแต่ตี 4ตี 5ครับ ช่วงเที่ยงๆมามันก็ลิ่นปอไปกอกแป๊กจักหน่อยมันก็เลย เฮ็ดให้ปลาบ่กินเหงียคือครับกลางเว้น
คำมามันลงหลัง
ยังอยู่นำกัน3คนคือเก่า
เกิดตึ๊บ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 เดียว
ฟังทางนั้นก็นักศึกษาเขาเจ้า เขาเอิ้นอีหยังคือว่าหันเเขาเจ้าเฮ็ด
จอมเชี่ย
เสียบ่ ส้มลม ฟังทั้งผลเขาเจ้าก็ยังบ่หนีนะครับมอเตอร์ไซค์สองคันจอดอยู่ เจ้าตกหน้าดินครับทั้งนั้น
ไว้เขา หมาเขาคำคือกันก็พ่อมั้ง
เอาครับรุ่นต่อไปอีกครับ6 โมงแลงครับพี่น้องตอนนี้ ก็ยังอยู่คือเก่าแหละครับ ป่ามันกำลังเขาเลยบ่ทันอย่างนั้นปิดคลิปมื้อนี้สิค่ำจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเอ้ย ปลาเพิ่งมากินเนาะหัวค่ำอ้อ กลางเว้นมันก็บ่กิน ในวัดอีกผู้ละ2-3 บาทครับว่างั้น แต่ว่าก็บ่อยู่ อิหยังล่ะคือลอยขึ้นลอยขึ้นล่ะพ่อนนั่น
ถึงมันเบ็ดมาก
บ่ ว่าแม่นแม่นแหละ พระอาทิตย์ยังบ่ทันเบิดอยู่เด้ครับยังเป็นเหลี่ยมๆตาอยู่มันมาป่องนี่แหละ ปลามาสาวค้ำ เนี่ยทุ่นผมคือจมลงไปเหลือ2 ขีด2 ขอนั่น เอาไหมเอาไหมเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาขนมปังไก่เบิดแล้วบ่นั่น เอาใหม่เหลือ3 ชิ้น จิ้งหลิวไม่ตายครับมื้อนี้เพราะผมก็ตกแต่ไม่ตายแล้วว่า ตั้ง balance บ่เป็นนะครับเคยตั้งไม่ตายก็แม่นใส่ไม่ตายตลอดเลย นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้6 โมงแล้วนะครับเนาะ ผมก็จะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ ได้ปลาตะเพียน1 2 3 4 5 ตัวครับปลายี่สบตัวหนึ่งนะครับปลานิ่นตัวหนึ่งครับวันนี้ นี่แหละผลงาน วันนี้ครับ พ่อในปลาตะเพียนตัวหนึ่งปลายี่สบตัวหนึ่ง น้องเอิร์ธได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งผมได้ปลาตะเพียน3แล้วกับปลานิ่นตัวหนึ่งนะครับเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับมื้อนี้มันมารอบค่ำเนาะครับเบิดมื้อแต่เช้าจนค่ำกับบ่มี ผลงาน มาเริ่มช่วง4 โมงนี่มั้งเนาะ ได้ตอน4 โมงครับผลงานมื้อนี้ ผลงานมามีตอนช่วง4 โมงแลงเป็นต้นมาก็เลยอยู่จนค่ำปกติผมก็อยู่ฮอด4 โมงครึ่งนั่นเลยครับ มื้อนี้6 โมงแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อถือว่ารับชมคลิปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ